กลายเป็นอะไร
จูลี่มันไม่ใช่กระบองเพชรนะเว้ย
เอาต้นกระบองเพชรไง
เดี๋ยว
พี่ก้อง
อะไร
หนูว่าเป็นรูปทรงมันคล้ายๆเออ
อันนี้อันนี้อันนี้สั่นได้ปะเนี่ย
ไม่ทำไมพวกมึงมองจากข้างบนลงมาข้างล่างทำไมกูมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนวะ
เองเอง
เอ้ย น่ารัก
น่ารักว่ะกระหังใช่ไหม
ตั้งใจแบบสุด
อันนี้
โอ้โหกับตาเรา
เออพี่นัทเติ้ลฟองขอโทษ
อะไรก็ได้เนอะ
ฟองชอบ
ยศเต็มด้วยนะ
มากแต่ว่าฟองไม่เคยวาดลูฟี่ได้เลย
อ่ะพี่ฟองลูฟี่ ให้วาดอะไรก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะกอไก่อ่ะ let's go
นักดนตรีใช้ดนตรีกระเทาะเสียง
เสร็จแล้ว
โอ้เร็วไป
สวย
โอ้เวลาเหลือเยอะมาก
โอเค
โอ้ยนาฬิกานาฬิกาดังมาก
กูยังไม่รู้เลยว่ากูวาดอะไรเนี่ย
มองจะดังคานยังสวยเลย
เหี้ยไม่ทัน
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
โทษนะ
อันนี้อันนี้วาดง่ายอันนี้วาดง่าย
เขาบอกว่าให้วาดให้คำนึงถึงคนข้างหลังด้วยโว้ย
อาจจะคำนึงแล้วก็ได้ แต่คำนึงน้อยไป
โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ย
ผมไม่ค่อยสันทัดกับเรื่องพวกนี้จริงๆนะผมวาดไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่
จริงเหรอ
ใช่
ไม่นะยังไม่เสร็จ
หมกมุ่นนะเรามีแต่เรื่องพวกนี้หมกมุ่นนะวะ
ต้องต้องต้องเพิ่มมาสองวันนะจริง
เหมือนอยู่
อ่า
เฮียอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
วาดยังไงวะอันเนี้ยอันนี้วาดยังไงวะ วาดยากว่ะ วาดยากว่ะคนนี้ครีเอทีฟมากอ่าประมาณนี้ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
เร็วเกิน
จะแล้ว
กูพยายามวาดแล้วพยายามวาดแล้วมันจะหมดเวลาแล้ว
แค่นี้แหละไป
เฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับไข่วะเนี่ย
อ่า
ใช่ ยังไม่รู้เลยดูวาดอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
อ่า
รู้จักรู้จัก
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ไม่รู้แต่จะวาดตามคนแรกแล้วกันนะจ๊ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันกูจะวาดตามเขาแล้วกันนะอยากรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรโอเค มันคืออะไรอ่ะ
นาฬิกาก็ดังเร็วจังเลยเนี่ยสมัยกูเรียนเนี่ยกว่าจะดัง
เอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้รู้เดี๋ยวเติมให้
มาเป็นหน้ากวกเหรอวะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเนี่ยโอ้
อ๋อ
อันนี้รู้จัก
อันนี้รู้อันนี้รู้อันนี้วาดง่าย
อันนี้ได้อันนี้ได้
เวลาจะหมดแล้วโอเคแล้วนี่อะไรเนี่ยกรวยเหรอ กรวยหรืออะไรวะเนี่ยเวลามันน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
อ่านี่มันคืออะไรอะมันมาอย่างเงี้ย
โอ้โหไม่เลยลงสีไม่ทัน
เรียบร้อย งงเหมือนกันมันกอไก่ยังไงวะ
พยายามคิดให้มันเป็นกอไก่แล้วนะ
เราจะมาไขกระจ่างนะครับผมรูปแรกศิลปะของพี่ก้องยัง
สวยมาก
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ใช่โกโกวา
เหรอ
ไม่ใช่ ทุกคน
กระเทยไปเลย
ทุกคนคิดผิดมันคือกระเทย
เดี๋ยวนะ
กูพยายามวาดกระเทยสุดฝีมือกูแหละ
อันนั้นคือกล้ามเหรอ
ใช่มันคือกล้าม
สีฟ้านี่ที่ปลุกหนวดเหรอ
โอ้ยเราก็หวังมีโกโกวา
อย่าบอกนะว่ามันกลายเป็นโกโกวาไปแล้วเรียบร้อย
คือดีดา
สีเหลืองสีส้มขนาดนั้นใช่ไหม
มองข้ามกระเทยกูไปได้ไงวันนี้
เอามันก็กอไก่เหมือนกัน
ล้ำล้ำเกินล้ำเกินถ้าพี่ไม่ใส่ชุดโกโกวามาคนอาจจะมองเป็นกระเทยนะ
อ่า มาร์คแวนโก๊ะ
เป็นโกโกวาอะไรเนี่ย
ทำไมโกโกวาเป็นอย่างนี้วะ ทำไมโกโกวาตามมันลอยอย่างนั้นวะ
ได้อยู่ได้อยู่น่ารักน่ารัก
น่ารักอ่ะ
น่ารัก
น่ารักใช่ใช่น่ารัก
น่ารัก
อะไรอยู่ นี่คืออะไร
อย่างน้อยก็มีสีส้มให้มันหน่อยมันจะได้รู้
มีกระตาข้างเดียวด้วย
จบดีอยู่แล้ว
แล้วอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกลับมามีกล้ามว่ะ
มีกล้ามใจเลย
มีกล้ามเลยนะ
อ่ะต่อไปลุงไข่หวาน นั่นไง
กัญชาใช่ไหม
ใบมันเหี่ยวมันรีบจังวะลุง
ลุงดูดจนหมดแล้วใช่ไหม
มันดูดทั้งใบเลยนะนั่นแหละอะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะนั่นน่ะอันนี้แค่อาการเริ่มต้นอาการต่อไปคุณจะเป็นอย่างนี้ครับผม
แก้มตอบ
เริ่มออกอาการ
ตาลอยแก้มตอบว่ะ
แก้มตอบด้วย
แค่ใบเดียวอันนี้แค่ใบเดียวใช่ไหมครับ
เอออันนี้แค่ใบเดียวนะครับผม มันถูกกฎหมายแล้วอยากจะบอกไอ้นี่ที่วาดมานี่ไม่ใช่ว่าสนับสนุนนะฮะแค่อยากบอกว่าให้ใช้ถูกวิธีนะครับ
เอาไว้ใช้ทำอะไรครับมันเอาไว้ใช้
เอาไว้ดูดเอ้ยเอาไว้ผสมอาหารดิ สภาพ
เอาไว้รักษาโรค
เออเอาไว้รักษาโรคผสมอาหารอะไรวะ โรคอะไรดีล่ะกูไปไม่ถูกเลยนะ
โรคมะเร็งโรคมะเร็งโรคมะเร็ง
เออโรคมะเร็งโรคมะเร็งเออ
ถ้ามายิงใช้ไม่ได้นะ ต้องมาเลงเฉย
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไปรูปต่อไปกันเถอะ
มันก่อนพี่ยังบอกพี่เอากัญชาไปแปะที่สีดวงเลย
ฮะ
ได้เหรอ
เอามารักษาโรคเขาไม่ได้เอาแปะที่สีดวงไอ้แปลม
เหมือนสุภาษิตที่เขาว่าไว้อะไรนะช้างตายทั้งตัวเอากัญชาปิดไม่
ใบบัวหรือเปล่า
เขียวเหมือนกัน
มันบูชาอะไรขนาดนั้นวะนั่นนะ
ทีนี้มันยังมีเกี่ยวไว้
บูชากัญชาแล้วล่าสุดแล้วอะไรมันกลายเป็นผักแล้วล่ะ
ไม่ใช่แล้ว
แล้วอะไรเนี่ย
ๆกัญชาไงพี่ดูหน้าเยิ้มซะขนาดนั้น
อันนี้ก็น่าเยิ้ม
ใช่ฟิตเวอร์
ชนเผ่าเดียวกัน
โอ้โหเริ่มต่อไปแล้วล่าสุด
มาเป็นใบเลย
อันนั้นครึ่งกราฟอันนี้เต็มกราฟโอเคศิลปะของพี่มาร์กนะครับผมโอ้โหอะไรเนี่ย
กรูดกรูด
โอ้กรูด
เออกรูดน้อยกรูดน้อย
กรูดจิ๋วว่ะ I am Groot เอาต่อไปลูกไข่นะครับ
มันไม่ใช่กูแน่นอน
อ๋อกูรู้แล้วตอนท้ายเป็นอะไร
อ๋อ
อ๋อ
กูนึกว่าไม้ใกล้ตายอ่ะ
แม่หนูได้ของไอเฟมา
มันต้องมีคนเปลี่ยนสีเชื่อไหม
พี่ผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้วอ่ะ ผมเริ่มใจคอไม่ดีแล้วอ่ะ
เอ้ย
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 ไง
กลายเป็นน้องบองปะเนี่ยกลายเป็นกระบองเพชรเหรอ
กระบองจริงปะเนี่ย
กูกูกลายกระบองเพชรไปแล้ว
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี
พูดเดิมดีมันไม่ใช่กระบองเพชรหรอก
มันกลายเป็นอะไร
จุลี่มันไม่ใช่กระบองเพชรนะเว้ย
เอาต้นกระบองเพชรไง
เดี๋ยว
พี่ก้อง
อะไร
หนูว่าเป็นรูปทรงมันคล้ายๆ เออ
ก็กระบองเพชรน่ะมันจะมีขนขนด้วยเห็นไหมนะก็ขนน่ะนะ
ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลนี่อะไรด้ำด้ำจับเหรอพี่ก้อง
ดำจับ
อันนี้อันนี้อันนี้สั่นได้ปะเนี่ย
ไม่ทำไมพวกมึงมองจากข้างบนลงมาข้างล่างทำไมกูมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนวะพวกมึงจินตนาการล้ำเลิศกันมากเลยกูไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยนะพวกมึงมองกันเป็นแบบนั้นได้ยังไง
จากชื่อคนวาดอ่ะมันเลยเป็นอย่างนั้น
ใช่
นี่เห็นพี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เหมือนปะการังเลย
นี่ดูมาตั้งแต่ภาคแรกจนภาคสองนี่กูเพิ่งรู้ว่ากรูทมันเป็นต้นกระบองเพชรเลยนะต่อไปศิลปะของเฟย์นะครับ
เอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแค่ขี้หัว
อะไรอ่ะ
ซิป
กระซิบ
แต่ว่าไอ้ขี้ข้างๆมัน
อย่างเดียวทำไมมันต้องมีขี้
แล้วขี้นี่คืออะไรอ่ะโอ้จะบอกว่า
มันเป็นสิ่งที่เหลือรอดครั้งสุดท้ายเว้ยผมมั่นใจเว้ย
ซุบซิบว่ะซุบซิบ
พูดไปต้องมีขี้
ไอ้มาร์คเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ
มึงเน้น
มัวไปวาดขี้
<laughs>
สุดๆอ่ะ
แล้วมันซุบซิบอะไรเขาบอกกระซิบกอไก่ซุบซิบอีกเหรอพี่บอล
เรียบร้อยจ้า
อะไรมาร์กมา
เรียบร้อย
หรือว่าโฟกัสที่แมงวัน
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เหมือนคนกำลังนินทาขี้กองนั้นอยู่อ่ะ
แล้วมันคือฆาตกรในโคนันด้วยนะเงาดำ
เราคือฆาตกรนั่นเอง
ปริศนาใครขี้วะ
เอ้าไม่เหลือแล้ว
อะไรอ่ะตาลบลุกเหรอ
เหลือแค่นี้แล้ว
โอ้อะไร
มีขน
ลุก
อะไรวะนะ
ต่อไปพี่ฟองนะครับ
หนูเองหนูเอง
เฮ้ย
สวยนะ
น่ารัก
น่ารักว่ะ
กระหังใช่ไหม
ใช่กระหัง
น่ารักแล้วมันขี่อะไรอ่ะ
อ้าวกระหังเขาขี่กระบองไม่ใช่เหรอ
กระบองหรือสาก
อันนั้นมันไฟอิ๋วใช่ไหม
แล้วมันหงอคงขี่กระบอง
ความเอาไอ้นั้น
มันอะไรอ่ะ
ขี่เมฆหรือเปล่า
เอาเหรอ
ไซอิ๋วไซ
หงอคงขี่เมฆเหรอ
ขี่ไอ้ขี่กระบองไม่ได้
มันบินไม่ขึ้นเหรอเนี่ยมันบินไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ใช่มันลงมาจอดบนหลังคาไง
ตั้งใจวาดมากพี่ฟอง ตั้งใจแบบสุด
โอ้โห
อันนี้อันนี้
คือกูจินตนาการเลยเฮ้ยนี่มันคนเล่นกีฬาโอลิมปิกก็ว่า
อันนี้มันทุเรศของโก
โอ้ มันกลายเป็นกระโดดไปแล้วโอเค อ๋อรูปนี้รูปนี้รู้แล้ว
ดูดีขึ้น
เนี่ยไอ้รูปนี้นี่เอง อ่ะต่อไปนะครับแลมตันเฮ้ยแล้วมันกอไก่ตรงไหนอ่ะ
กัปตันมังกี้ดีลูฟี่
โอ้โหกัปตันเหรอ
อ่ะพี่แลมตันฟองขอโทษ
มันก็ได้
เลยฟองชอบ
ยศเต็มด้วยนะ
มากแต่ว่าฟองไม่เคยวาดลูฟี่ได้เลย
อ๋ออ่ะพี่ฟองลูฟี่
ลูฟี่ลูฟี่จีนแดง
ไปมาวะเนี่ย
นิ้วมันติด
นิ้วนิ้วติดกาว นิ้วลูฟี่ติดกาว ใครก็ได้ไปดึงนิ้วก้อยกับนิ้วนางลูฟี่ออกมา
กันไกลกันไกลเยอะๆเลย
วาดนานแล้วแล้วขี้เกียจลบก็เลยเลยมันไม่ครบนิ้ว
เอาไปดูพี่จูนลูฟี่พี่จูน
ลูฟี่เขาเขาไล่แล้ว
ลูฟี่ไอ้นี่ไง
ม่วงอยู่
ที่ตากแดดบ่อย
เน็ตฟิกอีกแล้วเนี่ย
สงสัยจะหนาวมั้ง ตากแดดแล้วหนาวไงห่มผ้าเต็มเลยเฮ้ยเริ่มมาเป็นลูฟี่แล้ว
คือพี่ได้ภาพเคอะพี่รู้นะเว้ยว่าลูฟี่แต่
อะไรวะเนี่ยอ๋อกูรู้แล้ว
อันนี้วูดดี้หรือเปล่า
รู้แล้ว
คือพี่รู้ว่าเป็นลูฟี่นะเว้ยแต่
เฮ้ยที่ผมสงสัยว่ามันคืออะไรวะ โอ้โห
ตัวอะไรอะ
ยาวไปเลยทีนี้ ลูฟี่แก่แล้วลูฟี่
พี่เป็นลุงไปแล้ว
กลายเป็นลุงฟี่แล้ว ต่อไปพี่จูนนะครับ
ปีพลังไฟ
เฮ้ย
อันนี้รู้อันนี้รู้
โคตรสวยอ่ะเนี่ยโคตรสวยเลย
อันนี้คืออะไรกระสวยเหรอ
สวยอวกาศ
สวยก็สวยโอกาส
อ๋อกระสวยอวกาศ
ทำไมผมได้วาดเครื่องบินวะ
ใช่พี่ก็ว่าพี่เหมือนพี่ได้วาดอีกอันหนึ่งนะ กระสวยใช่ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
นี่
วิวัฒนาการวิวัฒนาการจำ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ที่มันไม่เป็นอมองอัส
จำไม่ได้
เนี่ย
เอ้ยไอ้สวยขึ้นสวยขึ้นเป็นเป็นแนวด้านข้างไงวิวัฒนาการ
กลายเป็นเครื่องบินไปแล้วล่าสุด
ไม่แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูก็วาดกระสวยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกลับมาได้ไงเฮ้ย
พี่เกมว่ะ
นี่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีสามจุดตรงกลางคือปลาหมึกเลย
ต่อไปดับเบิลเค
เอ้ยมาแล้วว่ะ
ศิลปินอันดับหนึ่ง
มึงว่า
กูว่าอะไร
กูบอกแล้วว่าวาดให้มันคำนึง
อ๋อ อันนี้อะไรอ่ะ
สวย
โอ้ยก็สวย เมื่ออธิบายภาพนี้ทีว่ามันคืออะไร
เออการนั่งมันคือการนั่งกอไก่
อ๋อการนั่ง การนั่งนะโอเคพี่นึกว่ากระ
แรกที่เห็นนะ
กระกระตุกขากระตุกขาพี่นึกว่ากระตุกขาเออนึกว่าแบบการการนวดกระตุกขาไงเออ
มันจริงๆแล้วมันคือการนวด
มึงวาดไม่สงสารใครเลย
กู
ว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
คือคือนึกว่ากาบอะแต่ว่าไม่ทัน
ใช่ผมก็คิดว่ากาบเหมือนกันนะที่แรกอะ
ตัวไม่ทันไงคิดว่ากราบ
แล้วแล้วไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่อันนี้
คนมาไปกล่องเลยผมก็งงอะไรว่าใครมันไปนั่งในกล่อง
ใครไปนั่งในกล่อง
อ๋อไอ้มาไม่คิดว่ากล่อง
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
กลายเป็นกล่องไปแล้วกล่องจริงด้วย
ไม่แต่หนูยังยังดูเป็นเออเก้าอี้นะยังวาดเป็นเก้าอี้อยู่
อ๋อ
มันมาจากไหนวะ
มันก็คือกอไก่กอไก่เก้าอี้เก้าอี้กอไก่
เก้าอี้เก้าอี้
live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม